อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ย
ยึดสุวรรณภูมิเสียหาย 290,000 ล้านปรับ500ยึดทำเนียบปรับ500เดี๋ยวจะเอาบ้าง
กูไม่ใช่นักเลงแต่กูไม่เกรงใจใครกูไม่ใหญ่แต่กูลูกใครให้รู้บ้างไม่เคยกลัวตีแต่ก็มาตีเป็นข้ออ้างเพราะตัวชอบอ้างแล้วใครจะทำไมผมหน้าหาเรื่องอย่าเจอตีเลยครับพี่ทำได้อย่างเงี้ยมันกวนตีไปหน่อยไหมกูคนสุภาพไม่เคยที่รังแกใครมีปัญหาอะไรจะข้องใจก็บอกกู
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีหน้าตาผมขาวตาเขียวปากห้อยคางเหลือง
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ย
มันเอาปลาเน่ามาทำปลากระป๋องเหมือนกับรัฐบาลทุกนี้มันเน่ามาก่อนที่จะเป็นรัฐบาล
ผมอยากจะเดินไปนะครับพี่น้องแล้วได้ข่าวว่าเขาปิดไฟบนถนนราชดำเนินผมอยากเดินไปมืดๆเพื่อจะได้เผลอตีนไปสะดุดปากใครเขาเข้าบ้าง
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
ผู้ชนะเป็นเจ้าผู้แพ้เป็นโจรเขาว่าอย่างนั้น แต่สำหรับคนเสื้อแดงวันนี้ชนะก็โจรแพ้ก็โจรเสมอก็โจรไม่แข่งก็โจรไม่ทำอะไรก็โจร แล้วคุณจะให้ผมอยู่ตรงไหนในประเทศนี้
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
คุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยสารพัดอำนาจในบ้านเมืองนี้ เบี้ยวกติกามาช่วยคุณ
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ยอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
ผมอยากเดินไปมืดๆเผื่อจะได้เผลอตีนไป
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอยากมีเรื่องให้คิดกับดิฉันกุลพิพิธวงศ์แสงจันทร์ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิการายการที่เชื่อมั่นในพลังแห่งความจริง ว่าจะเป็นพลังปกป้องประชาธิปไตยนะคะ วันนี้มีประเด็นร้อนมากค่ะ ก็อยากจะชวนคิดกับท่านผู้ชมนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับเข้ามาในห้องส่งนะคะแล้วก็มีเรื่องเยอะมากที่อยากจะชวนคุณณัฐวุฒิคุยกลัวเวลาไม่พอก็เริ่มเลยแล้วกัน จากสถานการณ์โลกตอนนี้ในเวทีโลกที่เราเห็นข่าวกันอยู่ก็คือรัฐประหารที่ประเทศอียิปต์นะคะ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีภาพจุดพลุเฉลิมฉลองกันทำให้ดิฉันนึกถึงย้อนไปเมื่อ 19 กันยาที่เรามีการมอบดอกไม้ให้กับรถถังนะดังนั้นวันนี้อยากจะใช้เวลาชวนคุณณัฐวุฒิมาวิเคราะห์เรื่องนี้เพราะว่านอกจากอาหรับอียิปต์สปริงแล้วก็จะพูดถึงอาหรับสปริงและกลับมาดูไทยสปริงของเราซิว่ามันจะมีแนวโน้มไปถึงแบบประเทศอียิปต์หรือเปล่านะคะต้องให้คุณณัฐวุฒิเล่าภาพรวมคร่าวๆของสถานการณ์นี้ให้ฟังก่อนเลยค่ะ
ครับก็ผมเริ่มต้นที่หลักการซึ่งผมได้ประกาศมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นบนเวทีปราศัยในวงสนทนาหรือว่าการสัมภาษณ์สื่อมวลชนครั้งใดก็ตามว่าในประเทศประชาธิปไตยต้องไม่มีเหตุผลหรือเงื่อนไขใดๆให้ทำรัฐประหาร
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ที่ ใครบางคนในบ้านเมืองนี้โดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้าน พยายามจะอธิบายว่า รัฐบาลอย่าไปสร้างเงื่อนไข ถ้าสร้างเงื่อนไขเดี๋ยวจะมีการรัฐประหาร หรือหนักเข้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไปชี้ให้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยดูเหตุการณ์ที่อียิปต์เนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะฮะ
ค่ะ
บอกว่าเห็นไหมดูซะดูซะ นั่นนะถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยทำอะไรไม่เข้าท่าไม่เข้าทางไม่ชอบมาพากลอภิสิทธิ์ว่า
อืม
ก็อาจจะเป็นเงื่อนไขให้เกิดรัฐประหารได้
ค่ะ
ผมไม่ยอมรับ ผมไป นั่งออกรายการนะครับกับคุณชำนิศักดิเศรษฐ์พรรคประชาธิปัตย์ที่ช่อง 3ตอนที่เขาหาเสียงรอบที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับเลือกตั้งใหญ่เนี่ยนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ผมก็ยืนยันหลักการนี้ ดังนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับผมไม่ได้เอาสถานะตำแหน่งหน้าที่การงานของผมไปพูด แต่เอาในความเป็นนายณัฐวุฒิใสยเกื้อไปพูดเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยและไม่ยอมรับการรัฐประหารไม่ว่ากรณีใดๆประการต่อมาก็คือว่า เดี๋ยวเปิดวงเล็บก่อน คนที่จ้องจะหาเรื่องเนี่ยบรรดาพวกนักทฤษฎีตีนลอย
ค่ะ
คือหมายความว่าไม่ได้ปักหลักยึดอยู่กับหลักการที่ถูกต้องเป็นจริงเนี่ย
อืม
ก็จะนั่งแย้งอยู่หน้าจอได้แล้วรัฐประหารแบบคณะราษฎรล่ะเป็นยังไง
อืม
คณะราษฎรนี่เขาไม่ได้เรียกรัฐประหารครับเขาเรียกเป็นการอภิวัตเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง
ใช่
แล้วนำมาซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
เอาให้ชัดตรงนี้ก่อน
อืม
ไปต่อ ที่ประเทศอียิปต์เนี่ย ผม จำได้นะฮะน้องแก้วกับเพื่อนเนี่ยก็แวะเวียนไปคุยกับผมที่กระทรวง
ค่ะ
เรื่องการรัฐประหารในอียิปต์เมื่อ 2-3 วันก่อนหน้านี้
อืม
ผมก็บอกว่าผมไม่เห็นด้วย และผมก็ฟันธงว่าเหตุการณ์ไม่จบหรอก
อืม
แล้วมันก็จะมีการต่อต้านของฝ่ายไม่เอาการรัฐประหาร และในที่สุดวันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็บาดเจ็บล้มตายขณะนี้ไม่รู้ใครปะทะกับใครอยู่ตรงนั้น
ใช่
ประชาชนกับประชาชนก็มีประชาชนกับฝ่ายกองทัพที่ยึดอำนาจก็มีแล้วก็ไม่ทราบว่าจะไปจบอย่างไร
ค่ะ
คืออย่าไปเข้าใจว่าที่ออกมาต้านการรัฐประหารทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนประธานาธิบดีเมอร์ซี่เพียงอย่างเดียวเนี่ยผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะมีอยู่กลุ่มนึงมากน้อยผมไม่ทราบ ที่เป็นนักประชาธิปไตยโดยแท้ แล้วไม่ว่าข้างใดข้างใดข้างไหนรัฐประหารเนี่ยเขาไม่ยอมรับอันนี้ก็คงมี เหมือนกับที่คนเสื้อแดงต่อสู้กับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ
แล้วก็มีคำถามมาเป็นระยะ ว่าถ้าหากมีทหารอีกกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นมารัฐประหารรัฐบาลอภิสิทธิ์เสื้อแดงเอาไหม ผมก็พูดชัดว่าไม่เอา
อืม
เพราะถ้าเราจะจัดการกับสิ่งที่เราบอกว่าไม่ถูกต้องต้องจัดการด้วยวิธีการที่ถูกต้องเท่านั้น
ใช่
ผลลัพธ์มันถึงจะถูกต้องได้
ค่ะ
ถ้าหากเราไปยอมรับวิธีการปล้นอำนาจประชาชนแล้วทำให้เราประกาศชัยชนะทางการเมืองได้ บ้านเมืองนี้จะอยู่ในวงจรอุบาทที่คนจ้องจะรับของโจร
อืม
อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่มีวันจบ
ค่ะ
ที่อียิปต์เอาละครับเมื่อเกิดเหตุแบบนี้ ผม อยากจะพูดไปถึงคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ว่าทบทวนตัวเองหน่อย หรือว่าถ้าหน้ามืดตามัวกับการไปรอส้มหล่นจากเผด็จการ ใครอยู่ใกล้ๆก็อบรมซะบ้าง ว่าที่เที่ยวไปชี้ให้เขาคนนั้นคนนี้ ดูเหตุการณ์รัฐประหารเป็นอุทาหรณ์เนี่ยมันน่าอาย
อืม
อย่างน้อยที่สุดไม่น่าอายในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาอิงแอบกับทางนี้มาตลอดเนี่ยนะ ก็ควรอายในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ทีนี้ กรณีของอียิปต์เนี่ย
ค่ะ
คนก็มองเลยไปถึงปรากฏการณ์ภาพใหญ่ในโลกอาหรับ
อืม
ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเราเรียกอาหรับสปริง
ค่ะ
น้องแก้วครับว่าเอ๊ะ ผลของอาหรับสปริงยังคงสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นอยู่จนถึงขณะนี้ แล้วมันจะถูกเชื่อมโยงมาอย่างที่น้องแก้วเกริ่นนำเมื่อสักครู่ กับไทยสปริงได้ไหม
อืม
วันหนึ่งประเทศไทยจะเป็นเหมือนในอียิปต์อย่างที่อภิสิทธิ์ว่าหรือเปล่า ผมขออนุญาตใช้เวทีใช้รายการวันนี้เนี่ยมองภาพรวมทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อธิบายทีละประเด็น ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพน้องแก้วมีประเด็นจะซักถามแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ก็เชิญได้ตลอดเวลานะครับ ท่านผู้ชมครับเวลานี้เนี่ย ในประเทศไทยมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มเดิมกับที่เคยล้มนายกทักษิณนายกสมัครนายกสมชายเนี่ย ไปคิดเอาเองเชื่อกันเอาเอง ว่าการตั้งกลุ่มที่เรียกว่าไทยสปริง
อืม
การเอาคนออกมาชุมนุมโดยอ้างว่าเป็นการนัดหมายกันในโลกไซเบอร์ การมีการตั้งเวทีเสวนาถ่ายทอดทางเว็บไซต์ต่างๆแล้วนี่คือการชุมนุมในโลกไซเบอร์นี่เขาอ้างว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
จะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ทางการเมือง
อืม
เชื่อมโยงกับอาหรับสปริงได้ ปรากฏการณ์ของหน้ากากขาว ก็มีคนพยายามอธิบายวันนี้คือมิติใหม่ของการชุมนุมต่อสู้ทางการเมืองในประเทศไทย
ค่ะ
ไม่มีแกนนำ ไม่มีการจัดตั้งนัดหมายกันทางเว็บไซต์มาปั๊บแล้วก็เลิกเลิกแล้วก็มาใหม่ขยายจำนวนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต้องเข้าใจโลกของความเป็นจริง น้องแก้วครับ
ค่ะ
ว่าสิ่งที่คุณพูดอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่เรียกว่าอาหรับสปริง
อืม ใช่
และก็การก่อเกิดของขบวนการประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในหลายประเทศในโลกอาหรับช่วงที่ผ่านมา อาหรับสปริงเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่ประเทศตูนิเซียในการปฏิวัติที่เขาเรียกปฏิวัติดอกมะลิ
ค่ะ อืม
เหตุการณ์ที่ตูนิเซียเนี่ยนะครับมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายบนหลังลา จากกรณีของชายหนุ่มคนหนึ่งอายุ 26 ปีเขาเรียนจบวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชื่อนายโมฮัมหมัดโบอัสซีซี โมฮัมหมัดโบอัสซีซีนี่ก็เป็นเด็กหนุ่ม ชีวิตมีวัยแสวงหาชีวิตมีความฝันจบวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์แต่ว่าไม่ได้มีงานทำตามวุฒิที่จบมา กับภาระรับผิดชอบที่ต้องแบ่งเบาในการเลี้ยงดูครอบครัวรวมทั้งหมด 8 คน โบอัสซีซีก็ไปเปิดแผงขายผักขายผลไม้ อยู่ในเมืองซิดบูซิดซึ่งเป็นเมืองเล็กๆอยู่ในตูนิเซียนี่แหละครับ
อืม
แล้ว ค้าขายกันไปค้าขายกันมาสภาพบ้านเมืองของตูนิเซียเวลานั้นเนี่ยผู้นำคือท่านประธานาธิบดีเบนอาลีเนี่ยท่านอยู่ในอำนาจเนี่ยกว่า 23 ปีเข้าไปแล้วต่อเนื่องยาวนานกันมา ก็ทำให้ขอบข่ายเครือข่ายอำนาจของท่านเนี่ยมันซอกซอนไปได้ทุกมุม แล้วก็การปฏิบัติของข้าราชการเจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจของรัฐเนี่ย กับประชาชนบางกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
ก็ดูเหมือนว่าจะเต็มไปด้วยการกดขี่กดดันรีดเค้น มูฮัมหมัดโบอัสซีซีก็เจอเข้ากับเหตุการณ์พวกนี้ วันหนึ่งเขาก็ขายผักผลไม้ตามปกติปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงด้วยนะครับ เข้าไปก็จับกุมเหตุผลก็ว่ากันไปแล้วครับทำผิดกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้ โบอัสซีซีก็พยายามจะชี้แจงอธิบาย นะครับหรือว่าโต้แย้งโต้เถียงกันก็ตามเนี่ย เจ้าหน้าที่หญิงคนนั้นก็แทนที่จะรับฟังก็ตบหน้าและถมน้ำลายใส่ แล้วก็มีการจับกุมดำเนินคดี
อืม
โมฮัมหมัดโบอาซีซีก็พยายามไปร้องเรียนกับหน่วยงานของระดับท้องถิ่นต่างๆแต่เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่ให้ความสนใจ
ค่ะ
นอกจากไม่ให้ความสนใจแล้วเนี่ยปฏิกิริยาที่สะท้อนกลับมาเนี่ยเหมือนกับว่าโบอัสซีซีเนี่ย เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งไม่ควรค่าแก่การรับฟังความทุกข์ไม่ควรค่าแก่การปลดเปลื้องพันธนาการของการกดขี่ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ในที่สุดเด็กหนุ่มคนนี้ก็ได้ตัดสินใจ ฉีดพ่นสีสเปรย์ระบายความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็จุดไฟเผาตัวตาย ความตายของโมฮัมหมัดโบอัสซีซีได้ปลุกชีวิตของเสรีชนชาวตูนิเซียขึ้นมาจำนวนมหาศาล เปลวไฟที่มอดไหม้ร่าง